อูโน่เดินถือร่มเท่ๆออกมา แต่ลื่นล้มตุ้ม ร่มปลิว วิสเกอร์ขำลั่นจากหน้าต่าง
วิสเกอร์แอบเทแป้งเปียกใส่หัวอูโน่ หมากลายเป็นขนมจีนเดินได้
รองเท้าแตะวิสเกอร์มีฟองน้ำแอบซ่อน ย่ำน้ำที บีบที เดินแบบกลั้นขำสุดชีวิต
อูโน่ขุดร่องน้ำเล็กๆ พอประตูเปิด น้ำพุ่งเข้าเท้าวิสเกอร์ เปียกเต็มสองเท้า กระดิ่งดังปิ้ง น้ำเย็นจากต้นไม้ร่วงใส่หัวอูโน่เปียกทันที แมวยืนยิ้มบนหลังคา อูโน่ผูกลูกโป่งน้ำใต้ม้านั่ง วิสเกอร์นั่งปุ๊บ เปียกปั๊บหน้าหงายหางฟู
สนามโคลนกลายเป็นเวที วิสเกอร์วิ่งฉิว อูโน่ลื่นตูมลงบ่อ แมวเตะน้ำใส่หน้ายักแกล้งไม่สำเร็จ
อูโน่เทน้ำจะสาดวิสเกอร์ แต่ถังหลุดโดนตัวเองเปียกทั้งหัว
วิสเกอร์เป่าฟองสบู่ใส่อูโน่ แต่โดนลมพัดเข้าหน้าแมวเอง ลื่นลงหลังคาแบบแม่นเป๊ะ
สองตัวนั่งเปียกพิงกันใต้พัดลมเป่าแห้ง หัวเราะหนีเหนื่อย พร้อมลุยต่อวันพรุ่งนี้
ฝากติดตามอูโน่กับเซอร์วิสเกอร์หมาแมวจอมป่วนด้วยนะครับ